ชิดจอรอดูมาแล้วค่ะ คืนนี้อยู่กับสองหนุ่มหล่อมิกค์ ทองระย้าและโอ๊ตชาคริตที่เมื่อเที่ยงวันนี้ชวนกันมาร่วมสนุกในรายการเที่ยงบันเทิงสด เพื่อตอกย้ำความเข้มข้นของละครพรหมพยศที่กลับมาออกอากาศให้ได้ชมเป็นปกติแล้ว ส่วนนางเอกเจนนี่ชยิสรา ช่วงนี้จัดทริปไปพักผ่อนอยู่ที่เกาหลีใต้ เลยไม่ได้มาร่วมจอยด้วย เลยเป็นหน้าที่ของหนุ่มๆที่จะมาอ้อนผู้ชมให้ติดตามพรหมพยศกันต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนมาก็เพื่อมาตอกย้ำคุณผู้ชมว่าเราจะกลับมา
ครับ
on air ปกติแล้วครับสำหรับละครพรหมพยศ
อืม ครับผม
ใช่ครับ EP นี้
EP ที่17
7
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเข้าสู่โค้งสุดท้าย
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลย
ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อืม
ก็ดูแบบอุ้ย ไลฟ์สดมิกโพสสองคนเอ้านางเอกเขาไปไหนกัน
ดูหวานๆนะดูหวานๆตั้งแต่หวานๆแล้ว
เขาติดภารกิจการนางเอกก็เลยวันนี้ก็เลยได้มอครับแบบที่เห็น
อืม อืม อืม
และพีคที่สุดคือ มารายการแล้วก็เปิดประตูมา
ชุดคู่กัน โดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้นัดกันมาก่อน
เสื้อเหมือนกันแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อืม
แบบ ฟินเลยบิดตัวบิดเลย
อุ๊ย อุ๊ย
มอ
เออ
ใช่
เราจะเปิดวันนี้เลยไหม
ไม่เคยสะกิดใจจนวันนี้ สะกิดใจ ฝากด้วยครับรับรองครับว่าโค้งสุดท้ายนี้เข้มข้นแน่นอนครับกับละครพรหมพยศครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD ครับ
ติดตามชมพรหมพยศกันต่อคืนวันพรุ่งนี้เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD นะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าถึงคิวสาวๆกันบ้าง คู่ซีปิ่นอ๋อมรออยู่ค่ะ กลับมาอยู่กับหนูจึ้งกันต่อ ล่าสุดสองสาวเพื่อนซีปิ่นชรินพรกับอ๋อมปัญชยา จัดทริปชวนครอบครัวเดินสายทำบุญไหว้พระเพิ่มความปังที่จังหวัดนครพนม ซึ่งไม่ได้ไปไหว้ขอพรกันธรรมดานะคะ แต่ทั้งคู่ยังฝึกเรียนรำเพื่อไปรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อกันด้วย รวมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มเป็นนางรำสาวสุดๆอ๋อมบอกเลยว่าครั้งนี้ตั้งใจมากๆ ก่อนหน้านี้เดินสายมูกันทั่วกรุงเทพแล้ว ครั้งนี้เลยขอออกต่างจังหวัดบ้าง อีกอย่างจะได้พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนในตัวอีกด้วย ส่วนปิ่นใครเห็นว่าเป็นสาวโก๊ะแต่บอกเลยว่าลีลาการรำอ่อนช้อยไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ
ก็จะมีไปรำค่ะรำทำบุญเฉยๆแหละกับน้องปิ่นด้วยค่ะ ไปรำ ที่นครพนมค่ะ ก็จริงจังนะหนูก็ซ้อมรำเรียนรำมากับน้องปิ่นด้วย มีซ้อมกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ ชวนกันไปทำบุญกันอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยเขามีจัดทริปกันไปทำบุญที่นครพนมเราก็เลยแบบจัด รำด้วยเลยใช่ค่ะก็เป็นสิริมงคลให้ตัวเองค่ะ มากกว่าแล้วก็ไปขอพร ของาน ขอการขอเงินอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้สบายใจด้วย ก็จัดเป็นทริปเลยนะคะ เพราะว่าปิ่นแบบลง รายชื่อแบบเตรียม plan มาไว้หมดแล้วก็คือยาวมาก plan กับน้องสาว ใช่ก็คือ plan กันเป็นทริปครอบครัวใหญ่อะค่ะ ไปกันเยอะมากค่ะ เป็นเขาเรียกว่าทริปไหว้พระบายศรีห่มผ้าพระธาตุพนมค่ะ ใครไม่เคยเห็นปิ่นเห็นอ่อมลำก็จะเห็นแล้วนะคะ เพราะว่า เห็นปิ่นแบบดื้อๆอย่างนั้นนะ <laughs> เห็นปิ่นดื้อๆแบบนั้นนะ ก็จะได้เห็นเขาในลุคที่อ่อนช้อยใช่ ปิ่นเขาเป็นนางรำมาอยู่แล้ว ส่วนหนูก็ <laughs> อาจจะดูแบบมีเหล่ตามอง เวลาน้องน้องก็จะจับท่าให้อะไรเงี้ยเขาเป็นนางรำอยู่แล้วไง ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ